Are you try it?
โอ้ yes
<laughs>
เฮ้ย ตอนนี้ก็ได้เวลาแขวนแล้ว จ้าบเลยจ้าบเลย
แล้วคราวนี้ก็จะไปไหว้พระนะคะ นี่ขณะนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะบอลลี่แล้วเราก็มีนี่เห็น เขาบอกว่าระฆังนี้ต้องเอาไปแขวนด้านบนของยอดดอยสุเทพ มีรูปให้ดูอย่างนี้ไหนคะ
อ๋อแบบนี้นะ
แบบ
เป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยค่ะหน้าที่การงาน
เอ๊ะน้องกิ้งกิ้งนี่บอลลี่
พอเราซื้อไปแขวนแล้วป้าก็ไปเอามาขายใหม่เหรอ
ค่ะสาบานได้
เด็ดมา อันนี้เราก็ได้แล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนอันนี้คู่ละ500อ่ะดูนะแม่จ่ายตังค์ก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ เราขึ้นมาบนดอยสุเทพแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหาร ตอนนี้นะครับพวกเราก็จะขึ้นบันไดกันทั้งหมดเลยเพราะว่าเบอร์รี่อยากออกกำลังกายแล้วก็พิสูจน์ตัวเองด้วยว่าจะไหวไหม
กินแล้วก็พุ่งออกมาเลย
ไปกัน
เดี๋ยวดูก่อนว่าใครจะพักก่อนกัน นี่เขาพักที่หนึ่งตรงนี้
8 9 10 10บันไดแล้ว 1 12 13 4 6 7 8 9
อากาศไม่ร้อนนะมันไม่ตัดกำลัง
ใช่ แต่ถ้าอากาศร้อนอ่ะ
โอ้โหเพลียแดด แต่อันเนี้ยขั้นมันต้องมีที่พักตลอดเลยอ่ะ มันเลยทำให้แบบ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยหนักกว่าเดิมมันไม่ต่อเนื่อง เนี่ยแล้วตอนนี้ก็เดินตั้งหลายก้าว
ถ้าต่อเนื่อง
มันจะยาวไปเลยไง
ต่อเนื่องเหนื่อยนะแม่
เฮ้ยต่อเนื่องอ่ะไอ้นี่อันนี้มันพักใหญ่
มีชื่อคนแต่ละขั้นด้วยอ่ะ มีชื่อคนแต่ละขั้นบันไดด้วย
เขาทำบุญบริจาค
เฮ้
เฮ้ย
ก็มันมี
ขั้นใหญ่อะ
อ๋อฟังแม่เลยเหนื่อยไง
<laughs> ไม่ขั้นใหญ่มาเดินหลายก้าวไงมันก็เลยเอาก้าวจากขั้นใหญ่ไปด้วยเข้าใจความหมายได้ปะ
แค่เดินเรียบๆเองนะ
เออ จาก 3 ที 5 ทีมันก็บวกอีกไง เฮ้ยเฮ้ยเด็กดอยพักครึ่ง
เด็กดอยงอยงาว
พักก่อนพักก่อน เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวลื่นหรอก ค่อยเดิน เดี๋ยวลื่น อ้าว
ไปจับมือกัน
อุ้มหนูหน่อยได้ไหม
ตอนนี้พ่อลากทุกคนไปแล้ว ลากหนึ่งตัวกัน ครึ่งทางอ่ะพักก่อนพักก่อน
ไปพักตรงขั้น
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวขึ้นมาพักก่อน
โอ้ มองลงไปดิ ยังไม่ค่อยสูงนะก็ทำแบบว่าไม่ต้องชันมากนะ
เฮ้ยนี่ไอ้นี่ต้นเนี่ย
มอสเหรอ
มอส อะไรอะ
ไปจับมัน
อะไร
ไม่รู้มันเชื้อราหรือเปล่าไง
เอา ใช่หรอต้นไม้
เชื่อลา
แม่ห้ามแค่ขี้มูกแล้วกัน
ยังไม่จับทำไมอ่ะ
ตะไคร่อะไรอย่างงี้ป่ะ
มันน่ากลัว
ก็คล้ายๆอะแม่ โอ้บอลี่อีกแค่นิดเดียวเองนะ อีกนิดเดียวแค่มองไปดิแค่นิดเดียวเองนะ
ตอนนี้เราพักครึ่งทาง
อ่ะไป
อย่าฝืนอย่าฝืน
ยังไง
วิ่งดิ วิ่งเลย
ไม่ถามเหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
โอ้พ่อจะเหนื่อยถามทุกวันไม่ได้นะ
แล้วสอนพ่อพูดเลยดิ
I'll try it.
เอ๊ะ
I'll try it.
เอ้ย ถามพ่อหน่อย
I'll try it.
โอ้ yes
เฮ้ยนี่
เฮ้ย แม่คุมหลังเลยงั้นนะ
ใจเย็นๆพักก่อนพักก่อน พักก่อน
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ไม่มาพักก่อน
โอ้ มองลงไป อู้ อู้มารวมตรงนี้แม่ มาพักตรงนี้แม่ มานี่
พ่อหอบอ่ะเลย
สอง หนึ่ง สอง
ลุย โอ้โหฟิตฟิตฟิต นี่พ่อฟิตนี่พ่อวิ่งว่ะ ได้จะไหนก็จะไหนก็ ขอรูปหน้าวัดพระธาตุด้วยนะ
แค่นี้เราถึงแล้วเนาะ
ใช่
จิบจิบปะ เฮ้ย อีกนิดนึงนี่ ขึ้นมาได้เลยนะ เห็นไหม
แล้วมันขึ้นยังไง
เฮ้ยกะเพรา เฮ้ยกะเพราอ่ะลี่
等我一会儿，我也要这个。
นี่ดีๆลูก
เอาลูกก่อนไหม เบอร์รี่พิชิตบันได306ขั้น เราเป็นผู้พิชิต
แม่เขาบอกว่าได้แค่100ขั้นเดี๋ยวไม่ต่ออีก200
อ่ะ เอาให้ตู่พ่อ
นี่มา ใส่กับท้าวเวสสุวรรณก่อน ท้าวเวสสุวรรณ
ห้างตู่
ไป
เฮ้ย
อ้าวเหลือแค่10ขั้นเอง
โอ้
โอ้เรามากันถึงแล้วแม่
เราเป็นผู้พิชิตแล้วเบอรี่
โหนี่ไง
306ขั้น
ใช่
จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้หูไม่รู้เรื่องแล้ว
ต้องการคู่ไหนเธอเอาเลย
ไป
ไหนที่บอกอาลิงกิงกิงกิ้งอ่ะ
เราต้องเดินอ้อมไปดูนู้นแม่ ไปบ้างวนซ้ายไหม
ไหม เดี๋ยวลบจ้ะ
เบอร์รี่กำลังเขียนชื่อที่กระดิ่งนะครับ
ฝาก
แต่ว่าชื่อเบอร์รี่ยาวมากเลยตั้งเขียนเนี่ยเขียนไปครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลย <laughs> ส่วนแม่ก็จะเขียนที่ใบโพ เป็นชื่อแม่
เป็นใบโพที่ติดมา ไป
ตอนนี้เราก็ เราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบน อ๋อ ที่เย็นเพราะว่าพื้นเปียกเนี่ยพ่อต้อง
พื้นเปียกอ่ะ
หาถุงเท้าใหม่ไม่เป็นไร
นี่เหรอพ่อตรงมุมนี้เหรอ แล้วพวกกลัวไม้ถ่ายเราได้เลย ถ่ายไหมคะ100 บาทชัยโย
เดี๋ยวติดต่ออีกทีนึง
ว้าวข้างบนสวย
โอ้ ข้างในสวยเลยเบอร์รี่
มุมไหนเนาะที่เขาถ่ายกันมุมนี้เหรอ
มา โอ้เบอร์รี่มาดูด้านในดิมา
ว้าว
โหแม่มีหมอกด้วย ตอนนี้พวกเราก็มาถึง บนวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ น
ใช่
ี่ ด้านหลังของแม่ก็จะเป็นพระธาตุนะครับนี่แม่ เห็นไหม ไม่เห็น
นี่ ไป แล้วก็วนทางซ้ายใช่ไหม นี่เขาบอกว่าให้เวียน
สามรอบ
รอบโบสถ์อันนี้พระธาตุ3 รอบแล้วก็เอาระฆังคล้องไว้ด้านข้างกำแพงนะ
อ๋อคล้องตรงรั้วตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ การงานก็จะรุ่งเรืองสุขภาพก็จะแข็งแรงคิดหวังอะไรก็จะประสบความสำเร็จ
อ๋อ
นี่เขาบอก แต่นี้เราก็รอบที่1ใช่ไหมคะเบอร์รี่
ยังไม่ถึงรอบเลยแม่
<laughs> เริ่มรอบที่1
อ๋อ
นี่เสียงกระดิ่งของแม่
ระหว่างเดินเราก็สั่นได้นะแม่เพื่อว่าเรียกความสิริมงคล
นี่ไง
พ่อเขาบอกว่าห้ามเสียงดัง
นี่ไง
หมายถึงว่าการคุยกันตะโกน
ที่อ่านไทยไม่ได้
ไม่มีภาษาอังกฤษด้วย
ตอนนี้ก็ได้เวลาแขวนแล
แขวนแล้้วนี่
ว
อันนี้ของเบอร์รี่ ของรวมกันจ้า นี่เรียบร้อยแล้วคราวนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่นี่
โอ้โห
ไปเอาน้องเป็นคน
จ้าบเลยจ้าบเลย
แล้วคราวนี้ก็จะไปไหว้พระนะคะ ด้านหน้า
ไปกัน
ทางออกอยู่เมื่อกี้
ออกด้านนู้นได้
อันนี้ครับดู
โอ้
อันนี้
ก็เดี๋ยวเราไปวางด้านข้างนะ โอเควางด้านข้างลงนะคะ ช่วย อุ๊บ อ่ะไป เขาบอกเอามุมไหน
ตอนนี้ก็ไหว้พระแล้วก็ เดินรอบพระธาตุกันเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปสวยๆกันสักสี่มุมเลยเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูในโบสถ์ด้วยในโบสถ์ก็มีเหมือนพระให้พรอ่ะ ให้น้ำมนต์ให้พรด้วย
แจ๋วเลยมาเรามาถ่ายรูปกัน
เอาตรงไหน เติม พอเรียกร้อง
ทำไม
อ๋อถูให้เชือกมันม้วนลง
เรียกขวัญ เรียบร้อย
ไป แม่ไปเก็บ
ค่ะนี้เราก็ไหว้พระเอ่ยเสี่ยงเซียมซีเอ่ยแล้วก็พรมน้ำมนต์เอ่ยแล้วก็นี่ได้สายสิญจน์มาด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะแล้วก็ข้างบนพระธาตุสวยมากสีแบบ เหลืองอลามใช่
ทองแบบทองนะ
มากเลยแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากด้วยเช่นเดียวกัน
ทองมากเลย
ทองมากนั่นไงเป็นที่มาของทองมากตอนนี้ ขาขึ้นเนี่ยเราขึ้นบันไดแต่ขากลับเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยแล้ว
ลิฟต์จ้า
ลิฟต์ขากลับเราจะลงลิฟต์เราจะได้รู้ว่าลิฟต์มันเป็นยังไง
ใช่ลิฟต์แก้ว
ไม่จริงๆเราไม่ได้เมื่อยเราไม่ได้ปวดขาไม่ได้อะไรเลยแค่อยากรู้ว่าลิฟต์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนจริงมา
เราแค่อยากรู้ว่าลิฟต์เขาเป็นยังไงใช่ไหม
ได้ประสบการณ์สองแบบเลย
ใช่ถูกต้องโอเคเราไปดูกันว่าลงลิฟต์เป็นยังไงนะจ๊ะ
แล้วลิฟต์อยู่ไหน
กำลังหาอยู่เนี่ยเหมือนกัน ไอตัวนี้เอากำลังคันเลยกำลังคันเลยเนี่ยกำลังคันเลย
น่ารักจังเลย
นึกถึงกะเพราเลย
เหมือนกะเพราจริงอ่ะ
ขึ้นลิฟต์อ่ะ
ใช้ตัวเดิมนะ
สองฮะ
ใช้ตัวเดิมเมื่อกี้เดินขึ้นหรือว่า
อ้าวเดิน อ๋อบำรุงโอเค นี่เขาไม่ได้มีค่าว่าไอ้บริการนะเราแล้วแต่เราจะทำบุญค่าเข้าไปก็หย่อนไปเรียบร้อยแล้วจ้าไปเลย เต็มยังคะไปได้อีกไหม
ไม่เอา
สามคนได้ไหมไปสามคนได้ไปพ่อไป
ไป
มาขึ้นมาหาแม่ หันหน้ามา โอ้แค่เรา นี่ลี่ดูการลงลิฟต์นะพ่อดูเฮ้ยอ๋อลิฟต์มันไปทางนี้นึกว่ามันลงอย่างนี้ลิฟต์มันเฉียง ลิฟต์มันเฉียงลี่ เฮ้ยตรง
ถ้าไม่ใช่ถ้าบางที
เป็นลิฟต์สไลด์ครับ
เออลิฟต์สไลด์ไอ้เราก็ตอนแรกนึกว่ามันยิงตรงลงไปอ๋อไม่ใช่
ลิฟต์สไลด์ ขึ้นลงขึ้นลงนะ
ขึ้นไปใช่
อ๋อสไลด์
เหมือนเราเดินลงไปโอ้นู่นก็แน่นไปเลย
โอ้อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะตู้เป็นอย่างนั้นน่ะ
ตู้กลมๆตู้แบบเหลี่ยม
อ๋อ ตู้เป็นอย่างนั้น
ๆตอนนี้มาที่200 ขั้นแล้วจ้า มาแล้ว
ตอนนี้เราก็ออกจากลิฟต์แล้วนะครับเราก็เดินตามลูกศรได้เลยนี่
ลูกศรไหนไปไหนเหมือนเล่นเกมเลย
ออกจากลิฟต์แล้วมีของกินด้วยเผื่อใครหิวน้ำ
เหมือนเล่นเกมเลย
อยู่ในอีเกีย
นี่
อ้าวย้อนสอนแล้ว
ย้อนสอนไม่ได้
พอทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วก็
ออกมาเราก็เจอทางซ้ายแล้วก็ทางขวา
เสี่ยงโชคเลยนะครับ
แล้วก็เราเจอตัวนี้
นี่เอาไหม นี่เอาไหมชอบเลขอะไร
โอ้โหนี่แม่ปู่ขวางเหรอแม่ปู่ขวางเหรอ
ชอบเลขอะไร ใบเดียวก่อน89มีไหมเอาใบเดียวพี่89มีป่ะสองใบนี้คืออะไรอ่ะ จะช้อปปิ้งต่อ
โอ้เราออกมาด้านนอกแล้ว
ว้าว
แม่ขึ้นปากกาเขาด้วย
ขึ้นปากกาด้วยแต่เรายังไม่ไปนะเดี๋ยวเราจะเดินดูอีกไหมอ่ะหรือว่าจะลงไปเลย
เดินดูอีกเย้
ทำบุญแล้วก็มาเติมพลังด้วยของกินนะนี่ซื้ออะไรหรอ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นี่อยากกินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ล้างยัง
นี่เดี๋ยวเขาทอนตังค์
ลืม
เหมือนยังเหมือนยังเหมือนยัง
หนึ่งผืน40เอาผืนนึง
3 ผืน 100เนาะ
ซื้อมาแล้วเมื่อคืนผืน
เพื่อนทอมือเนี่ย
บาง
ก็สำหรับหนาวน้อย
ไม่ใช่ อันที่ดูในห้างอ่ะ
พี่ลูกสาวอยากนั่งรถแดง
ได้
มาเชียงใหม่อยากนั่งรถแดง
ตู้ CBD บายบายพ่อก่อน
รอกันตอนนี้แม่กับเบอร์รี่ก็ขึ้นสองแถวแดงแล้วครับเดี๋ยวเราขับตามไม่ทันเราต้องรีบมาสตาร์ทรถแล้วก่อน และนี่เป็นความใฝ่ฝันของเบอร์รี่เลยนะครับคือการนั่งรถแดงเชียงใหม่นะครับ ตอนขึ้นมาเนี่ยก็ <laughs> ขับรถตู้กันสบายๆนั่งรถสบายๆมีแอร์นะครับแต่ว่าเบอร์รี่เขาชอบผจญภัยนะครับ เขาอยากนั่งรถแดงก็คือแม่ก็เลยจัดให้เลยนี่นั่งขากลับพ่อขับอยู่คนเดียว แม่กับเบอร์รี่ไปนั่งรถแดงกันแล้ว
พ่อขับตามอยู่เลยเบอรี่พ่อขับตามเลย ดูนี่เราอยู่รถสองแถวแดงนะจ๊ะเบอรี่เป็นไง moment นั่งรถแดง เป็นไง
เสียวอ่ะ
โอ้ดูพ่อว้ายพ่อตามมาไม่ทัน
ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปของเบอรี่ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะอยู่กับเบอรี่เป็นนานๆนะคะขอบคุณค่ะ